สวัสดีจ้าทุกคนค่ะมื้อนี้นะคะฟิวสิมารีวิวก็คือสภาพขนตาขนคิ้วตอนนี้ก็คือร่วงแห้งบ่ไหวแห้งเดี๋ยวมึงเมื่อจะขนตากูโหลดหน้าเฮี้ยมากกูดีๆ แล้วกูไปเจอสองตัวนี้มาใน TikTok มันกำลังฮิตแล้วมันกำลังเป็นกระแส กูก็ซื้อมาเลยค่ะแบบจึ้งๆ อันนี้ก็คือสภาพหน้าตอนกูแต่งหน้าแล้วก็คือเหี้ยมาก กูใส่ปัดคิ้วเลยค่ะแบบ feel คุณหนูให้คิ้วมันฟุ้งๆฟุ้งๆขึ้นมา กูจะบอกว่าตัวนี้ก็เหมือนตัวบำรุงบำรุงขนตาบำรุงขนคิ้วพอทาแล้วก็จะเป็น feel แบบแบบแบบสามารถทาย้ำๆซ้ำๆได้ ช่วยลดการหลุดร่วงของขนตาขนคิ้ว แต่ตอนนี้ก็คือผมกูเหี้ยมาก เดี๋ยวมึงเจอผมทรงนี้กูเลยค่ะ แต่มึงไรผมไม่ค่อยลดเท่าไหร่เดี๋ยวกูเก็บ กูก็ใช้อีกตัวหนึ่งเก็บไรผมเลยค่ะ เอาสูมันก็เป็น feel แบบแบ๊วๆแท้ตัวนี้ก็คือเมจิกเซรั่มอัญชัน มาค่ะเก็บไรผม กูจะบอกว่าตัวนี้แบบใช้ง่ายไม่เลอะเสื้อด้วยนะ ผมไม่เข่งไม่เหมือนใช้สเปรย์และเจลใส่ผม แต่กูชอบที่มีสารป้องกันไวรัสและแบคทีเรีย อันนี้คือตัวแรกที่กูใช้ไปที่กูใช้ปัดขนตาขนคิ้ว แต่ตัวนี้ไม่แพงเลยราคา หกสิบเก้า บาท หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา Eveandboy Lotus และแมคโคร แต่กูจะบอกว่าตัวนี้เลิศมาก สามารถเก็บไรผมได้ดี ตัวนี้ราคา ห้าสิบเก้า บาทเอง ตัวนี้หาซื้อได้ที่ Eveandboy Lotus และแมคโคร เด็กเล็กเด็กมัธยมใช้ได้โดยไม่ผิดกฎโรงเรียน มันจึ้งจริงๆอีเวนพอใช้แล้วหน้าก็จะสวยครบเป๊ะแบบนี้ คิ้วก็แบบฟุ้งๆไปเลยจ้า แต่ว่านะหน้ากูก็เหี้ยเหมือนเดิมแหละ แล้วคราวนี้กูไปกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนกูก็ทักขึ้นมาเลยค่ะ เฮ้ยมึงทำไมขนตามึงยาวขึ้นวะคิ้วมึงสวยจังมา คือแบบเดินไปไหนมาไหนก็คือโทษทักหมดเลยอะจ้า กูก็แนะนำตัวนี้ให้มันใช้เลย จริง ๆ มันใช้ดีจริงๆ กูก็แนะนำมันไปนู้นไปนี้เลยจ้ะ กูจะบอกว่ามันเลิศมันเก๋มันจึ้งมันปัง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 